พร้อมพร้อมพร้อมพี่พร้อมเอาเอาท่านี้แล้วกัน เอาท่าไหนดีวะ เออท่านี้โอเคพร้อมพี่พร้อมพร้อมพร้อม โอ้ยโบนัสโบนัสเลยวะ โอ้ยสองหมื่นห้าต้องออกเชื่อดิ เฮ้ย จิ้มจิ้มไปเลยจิ้มคนละหนึ่งคนละหนึ่งไปเลยโบนัสเด้ง จิ้มคนละหนึ่งคนละหนึ่งโบนัสเด้ง หยุดเด้งแล้วเหรอ บ้าอายุนะพี่เนี่ย สองรอบ สองห้าแสนได้ได้โบนัสห้าหมื่นชีวิตดีดีอะ เออไม่ใช่ห้าแสนนี่หว่า ห้าแสนปะ พี่ทำไมพี่บ้าอายุอย่างนี้อ่ะพี่ คนอะไรบ้าอายุมากเลยอะ สองห้าแสนได้โบนัสห้าหมื่นชีวิตดีดีอ่ะ โบนัสมันเป็นของแถมของแถมพี่แต่ที่ได้เต็มๆคือใจหนูงอ จิ๊บกับแนทจิ๊บกับแนทมึงช่วยกูคิดหน่อย ช่วยเจ้คิดหน่อยว่าเมื่อกี้เราบิวพี่พัฒนากี่นาที สวัสดีชัยมารู งอได้ใจ โบนัสมันอาจจะได้แค่ห้าหมื่นพี่พัฒนาแต่ที่ได้ไปเต็มๆคือใจมิลินงอ คำพูดดี คำพูดดีก็มา
เธอช่วยไปบอกเขา บอกทุกคำที่ฉันฝากมา และอ้อนวอนให้เขาเข้าใจ ฉันสักที
คำพูดดีๆก็มาหรอวีเจ อะไรพี่อาทิตย์ อะไร เหมือนที่พี่ได้ใจหนูไปแล้วพี่ก็ทิ้งหนูไปไง เอฟเฟกต์สวยอ่ะเออสวยจริงสวยจริงแนทมึงได้อัดคลิปปะ สรุปเมื่อกี้มีใครอัดคลิป ถ้ามึงไม่ได้อัดคลิปนะเดี๋ยวกูให้พี่พัฒนาส่งใหม่นะเว้ย ไปนอนก่อนนะโอเคโคโน่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
เธอจะพบคนนั้นที่ฉันต้องการ ต้องการที่จะบอกเขา
แรงว่ะ
ฉันรักเขาคนนั้นหมดหัว
ไม่มีอะไรพี่ จะบอกว่าเมื่อกี้บอกแนทแนท เมื่อกี้พี่บอกพี่บอกพี่พัฒนาว่า ถ้ามึงไม่อัดคลิปนะแนทเดี๋ยวพี่ให้พี่พัฒนาส่งใหม่นะเว้ย พี่พัฒนาบอกว่า กรรมไม่เป็นไรพี่อัดเรียบร้อยแล้ว <laughs> พี่พัฒนาพี่พัฒนาออกตัวแรงมากเลยอ่ะ กูบอกว่าให้แกส่งใหม่ <laughs> แกบอกว่า <laughs> แกอัดแล้ว <laughs> พี่วูด รีบไปนอนเลย <laughs> พี่วูดจ๋าฝันดีนะ <laughs> ส่งเองอัดเอง <laughs> ทุกคนจำภูเขาไฟสิบเอ็ดลูกได้ปะ ภูเขาไฟวันละสองลูกสามลูกสี่ลูกอะไรเงี้ยแล้วที่เห็นที่มิลินอัดคลิปลงเพจอะ ไม่ใช่ไม่ใช่มิลินอัด แอดมินไม่มีใครด้วยพี่พัฒนาส่งเองอัดเองจ้า <laughs> ไอ้ภูเขาไฟอะ I love you สิบเอ็ดลูกอะ แกส่งเองอัดเอง <laughs> จริง ส่งเองอัดเองเอาลงเพจเอง <laughs> ส่งเองอัดเองเอาลงเพจเองทำทุกอย่างเอง คือแบบ <laughs> กรรม <laughs> พี่อาทิตย์ ตอนสมัยพี่อาทิตย์นะบอกให้พี่อาทิตย์อัดพี่อาทิตย์บอกไม่อัดอัดไม่เป็น <laughs> พี่นี่บอกทำไม่เป็น พี่พัฒนาทำแม่งทุกอย่าง
เดินจับมือตอนหน้าใครกลางลมให้ตอนฝนพรำคอยเข้าทางไม่ยังไงรู้สึกคิดถึง
พี่อาทิตย์เอาสกูบ้าเข้ามาแล้วพี่เมื่อไหร่เมื่อไหร่สกูบ้าจะเป็นตัวดำอ่ะ
ไปดูหนัง
หนูนี่อยากรู้เลยอะ
ต้อง
<laughs> กลับมาหาสักครั้งถ้าเธอสับสน
ว่าตอนนี้รู้สึก
กลับมาค้นพบรักแท้ในรักฉัน
สักเท่าไหร่หรืออย่างน้อยเธอก็ไว้ให้
กลับมาซับน้ำตา มาคืนความไว้มัน เพลงอะไรเนี่ยเสียงเพลงก่อน
ไม่เคยทำให้ฉันสักนิดเลยเป็นคนที่คุณแต่กลับไม่เคยจะได้ความสนใจจะปล่อยให้เหงา